สวัสดีค่ะ ในชั่วโมงวิชาการนะคะ ภาษาอังกฤษ เราจะเรียนรู้คำศัพท์เกี่ยวกับตัว M นะคะ M map แผนที่ M map แผนที่ เขียนยังไงคะอ่าเมื่อวานเราก็ได้เรียนรู้คำศัพท์ไปแล้ว M A P map map M A P map แผนที่ map แผนที่ เด็กๆออกเสียงสิคะ M A P map แผนที่ นะคะ ทีนี้เด็กๆเรียนรู้คำศัพท์คำอ่านก็มาฝึกเขียนกันบ้างนะคะ อ่า M เขียนยังไงคะ M A P map แผนที่ M A P map แผนที่ เด็กๆมาฝึกคัดนะคะ M A P map M A P map M A P map อีกตัวหนึ่งนะคะ เขียนได้มีที่พอ คุณครูมาเขียนบนกระดานดำบ้างเพื่อที่จะได้เปลี่ยนนะคะ เด็กๆก็ใช้กระดาษเหมือนเดิมได้นะคะ M A P map M A P หางยาวนะคะ map อีกตัวหนึ่งค่ะ M A P map M A P map ไปฝึกเขียนเยอะๆนะคะ จะได้ทักษะในการเขียนได้เก่งๆค่ะ สวัสดีกันใหม่นะคะ เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดี